ครับ วันนี้มาพบกับร้าน S-Music นะครับ มีกีตาร์อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ มาใหม่อยากนำเสนอนะครับ ยี่ห้อ Previn นะครับ รุ่นนี้ Previn รุ่น พี สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตรงตัวนะครับ พี สี่สิบเอ็ด ก็ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ รุ่นตัวเต็มนะครับ body มีสามสีนะครับ ด้านหลังผมสีไม้ สี sunburn แล้วก็สีดำ ผมเห็นสีดำสวยดีผมก็เลยหยิบเอามารีวิวนะครับ ก็ไม้นะครับเป็น basswood นะครับ basswood ครับ ไม้ไม้ top เป็น basswood นะครับ แล้วก็ข้างกันหลังกินเป็นมะฮอกกานีนะครับ ลูกบิดจะเป็นแบบตันนะครับ สวยงาม ก็จะแข็งแรงกว่าลูกบิดราคาเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้คอค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะครับ เหมาะกับผู้เริ่มต้นแต่ก็อาจจะต้องมือใหญ่นิดนึง แล้วก็หัวกีตาร์จะเป็นคล้ายๆทรง Gibson นะครับ เป็นลูกบิดแบบตันก็จะดีหน่อยแข็งแรงครับ เพราะว่าเขาจะมีน็อตยึดด้านหน้าด้วย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นน็อตยึดอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมลอง set up แล้วแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมแค่ตัวนี้ปกติกีตาร์ rate ราคาพันกว่าบาทไม่ถึง สองพัน นี่ก็จะ set up เยอะหน่อย แต่ตัวนี้คือได้มาผมตั้งแค่คอนะครับเซตแค่คอให้ตรงนะครับ แล้วก็ตรง saddle ก็ไม่ได้ทำอะไร เล่นได้เลยนะครับ เสียงดีครับ เอาไว้ตีคอร์ดนะครับ จับคอร์ดง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เล่นง่ายคือ fret เขาจะเป็นแบบ fret เล็กนะครับ เหมือนคล้ายๆ เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม ศูนย์ fret จะเล็กเหมือนกัน แล้วก็ fret มันเล็ก แล้วก็เราจะตั้งสายได้ต่ำนะครับ ตั้งสายได้ต่ำแล้วก็จะกดง่าย ไม่เจ็บ ไม่เจ็บนิ้วมากนะครับนะครับ เสียงดีครับ พวกหมุดพิน saddle แล้วก็ nut เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแบบแข็งหน่อยนะครับ ส่วน bridge ก็จะเป็นไม้ rosewood นะครับ กับ fingerboard นะครับ bridge กับ fingerboard เป็น rosewood นะครับ เป็นไม้นะครับ แล้วก็มี binding นะครับ ป้องกันการกระแทกนะครับ save กีตาร์ได้ดีครับ ตรงคอตรง fingerboard ก็จะหุ้มด้วยนะครับ ทำให้เราเล่นง่าย แล้วก็อะไรอีกล่ะ ผมจะพูด อ๋อ dot ครับ inlay จะเป็นแบบ dot จุดนะครับ แล้วก็มีด้านบนด้วยให้เรามองนะครับ มีสามสีนะครับ น่าเล่นก็จะเป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สวยทั้งสามสีเลยครับ ตัวนี้เป็นสีไม้ครับ สีไม้นะครับ สีไม้ด้านหลังด้านข้างก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ไม้น้ำตาล แล้วก็มี binding สีขาวเหมือนกันหมดครับ ตัวดำก็ binding สีขาวเหมือนกัน แล้วก็สี sunburn ครับ sunburn แบบนี้ ทุกตัวจะมี pickguard ให้นะครับ pickguard อันนี้ผมติดไปแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่คล้องสายสะพายให้นะครับ แล้วก็ดัดคอกีตาร์ก็มี ใครอยากยืนเล่นก็ได้นะครับ รับไปพร้อมกระเป๋านะครับ กระเป๋าอย่างดีนะครับ ไม่ใช่กระเป๋าผ้าล่มนะครับ กระเป๋าผ้าอย่างหนานะครับ แถมฟรีไปเลยตัวนี้ครับ ครับ แล้วก็แถมครบชุดนะครับ พวกสายกีตาร์ พวกปิกกีตาร์นะครับ เนี่ยพวกปิกกีตาร์นี่ก็แถมนะครับ แล้วก็ที่เก็บ pick นะครับ ประแจขันคอแบบนี้ก็แถมนะครับ แต่ว่าผม set up ให้พร้อมเล่นนะครับ ไปถึงมือลูกค้าก็เล่นได้เลยนะครับ โป่งธรรมดาอยู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ โป่งไฟฟ้าอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ พักไฟฟ้าเป็น Fishman นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู มันเพิ่งเข้าครับสินค้าผมยังไม่ได้ติดตั้ง แต่ก็ถ้าลูกค้าต้องการก็จัดไปก็ถ้าเป็นโป่งไฟฟ้า ก็จะเป็นผมติดภาคไฟฟ้ารุ่น สามศูนย์หนึ่ง นะครับ Fishman สามศูนย์หนึ่ง ให้มันจะมีไมค์นะครับ ตัวนี้ภาคไฟฟ้าดีมากนะครับ ก็ถ้าใครเอาภาคไฟฟ้าโปร่งไฟฟ้าผมก็จะติดตัวนี้ให้นะครับ ติดบริเวณนี้ คุ้มครับ ได้ของแถมครบนะครับ ก็เพิ่งเข้ามางานดีมากๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขายได้ออกไปเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ทักมาในในเพจได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ก็มีนะครับ ช่อง เอ่อ S-Music กีตาร์มือใหม่นะครับ ก็เป็นช่องที่สอนการ set up การแก้ปัญหากีตาร์นะครับ ก็สวยนะครับ ผมผมแนะนำสีดำนะครับ ผมว่าสีดำมันสวยดีนะครับ งานเรียบร้อยนะครับ เข้า binding สามน่าจะสามเส้นนะครับ แข็งแรงนะครับ เหมาะ อ๋อ อีกอย่างนึงคือเคลือบเคลือบมันนะครับ เคลือบเงาเงามันนะครับ ตัวนี้สวยงาม กันน้ำได้นะครับ ตัวเต็มก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวคอเว้าเข้าแล้วก็ผมจะมารีวิวให้อีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเต็มไปก่อนนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักมาในเพจ หรือในช่องทางอื่นๆได้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ